อันนี้ไม่ต้องแบกแล้วนะครับ ตักขึ้นเทเลยนะครับ สะดวกสบายนะครับ ครับ พอเท ยืมนะครับ วังน้ำเขียวครับวังน้ำเขียวบ่แม่นปากซองนะพี่น้อง เพิ่วังน้ำเขียวนะเป็นชุดปากตักนะครับ แต่เป็นรุ่นใหญ่นะครับจอห์นเดียนะครับรถจอห์นเดียนะครับผม ก็ฝากติดตามชมเบิ่งนะครับ ครับเริ่มคล่องแล้วนะครับนี่ จื้มนี่นะครับง่ายๆนะครับ นะครับ นี่ครับใส่คอยกกับใส่จึ๊บเลยนะครับ นี่แหละ คาน นะครับเดี๋ยวเดินสายนะครับ วิธีใส่นะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีมงานอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับชุดยกหัวมันอเนกประสงค์นะครับ รอบนี้มาที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ อำเภอวังทองเด้อพี่น้อง นะครับนี่เป็นชุด 2 in 1 นะครับปากตักพร้อม คอยกมันนะครับคุณนะครับ นี่ มาหอดเท่ากับติดตั้ง ใช้เวลา ในจักน้อยนะครับเพราะว่าไฟฟ้าดับนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองยกให้เบิ่งนะครับตอนนี้ก็ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับจะมาลองยก เช็คระบบน้ำมันให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับชุดโครงสร้าง สวยงามนะครับ ใช่แล้วออกไปยกเบิ่งมาเนี่ย นะครับเดี๋ยว ไปลองยกนะครับมันยกสูงส่ำใดได้พี่น้องไปเบิ่งนะครับ นี่นะครับชุดโครงสร้างสวยๆนะครับชุดปัก นี่พี่น้อง สีน้ำเงินนะครับ40แรงคูโบต้า L4018 ด้วยครับ นี่ สวยงาม จะมาพอดีเป็นตากมันไว้นะครับ จะมาตากมันนะครับยกมันนะครับ โอ้ย <laughs> น่โอ้ นะครับ ยกสูงนะครับ ครับยกขึ้นอีกนะครับ นะครับ เลย10 ล้อนะครับ นี่สำเนียงเลย10 ล้อแล้วนะครับ เท จากนะครับนี่เท ได้หลายเลยนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับแข็งแรงนะครับ ชุดปากตัก 2 in 1 นะครับ ยกนิ่มๆนะครับนี่ยกขึ้นนิ่มๆเลยนะครับ นะครับ เบื้องนี้ครับ สูงเลยนะครับ ทีนี้ สุดไป สุดแล้วนี่ครับสูงนะครับตรงนี้ครับ เท เทเทด้วย จังหวะเทนะครับ นะครับ นะครับเดี๋ยวจะมาลองถอดนะครับ ถอดให้เบิ้งนะครับ นี่นะครับจังหวะหงายนี่ครับโยนมันตักมันนะครับ สวยงามนะครับ ผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับเบอร์โทร 0981523040 เด้อพี่น้องเด้อ ไปลองถอดเบิ้ง นี่ครับเอาไปถอดปากตักแล้วก็ที่ใส่คอยกเบิ้งนะครับ นี่ครับใส่คอยกกับใส่จึ๊บเลยนะครับ อ๋อ นี่แหละ คาน นะครับเดี๋ยวเดินสายนะครับ วิธีใส่นะครับ 2 in 1 นะครับ
แต่อยากรู้ตอนใส่อันนี้
ครับ
อยากเห็นตอนใส่ตอนถอดไอ้นู่นไอ้นี่ผมไม่เท่าไหร่เพราะมันเป็นดึงเฉยๆใช่ไหม
ใช่ครับใช่ นี่ครับ นี่นะครับเอาใส่แล้วมันยกนะครับ โอ้นะครับอันนี้แห้งยกสูงนะครับเด้อโอ้นะ นะครับข้อยกแห้งยกสูงนะครับ เขาสามารถเลื่อนออกได้อีกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่เดี๋ยวเพื่อนหยิบใส่ปากตักขึ้นนะครับเพราะว่าปากตักไปใส่งานนะครับ นี่ โอเคนะครับพอไปถอดออก ใส่ปากตักขึ้นนะครับ นี่ครับถอดออกขันน็อตออกนะครับ เบอร์28ขันออกคลายออกนะครับแล้วก็ดึงออกเลยนะครับง่ายๆนะครับนี่นะครับ เอาอย่ามัดใส่แล้วนะครับเล็งดีๆนะพี่น้องเด้อนะครับเวลานั้น นี่ครับจังหวะเล็งเขาหูนะครับ หรือมีคนมาบอกก็ได้นะครับนี่ ให้ผัวขับเมียบอกนะครับหรือเมียขับผัวมาบอกก็ได้นะครับ ตรงบ่ตรงนะครับ เอาลง นี่นะครับเวลาที่ใส่นะครับ ถ้ากับโยกเข่าซอยเรื่อยหาจังหวะเอานะครับนี่นะครับโยก หานะครับ มาอีก อีก พอ นะครับ แล้วก็ขันน็อตเลยนะครับ นี่นะครับใส่ง่ายๆถอดง่ายๆนะครับนี่นะครับต่อสายนะครับสายเขากับบังคับไว้ให้แล้วนะครับ นี่นะครับปึ๊บ ปั๊บนะครับง่ายๆนะครับ สายนี้ ปึ๊บนะครับมันน้ำมันเฮียจักหน่อย <laughs> ทำมา ขึ้นนะครับ
อ๋อที่เราจะเสียน้ำมันตรงนี้ใช่ไหม ครับ แล้วไอ้
นี่นะครับเดี๋ยวจะไปลอง กวาดมันให้เบิ้งนะครับ ครับเพิ่นตากไว้พอดีนะเดี๋ยวใส่อันนี้ก่อน นะครับ ไปถ้าติดตามเบิ้งนะครับ ไป เลย งัดขึ้น
หงายหงายหงาย
ปึ๊บนี่นะครับ
ช้าพี่บอกค่อย
ครับตักมันนะครับกวาดกองแล้วตักขึ้นนะครับตักขึ้นรถเลยนะครับ ปกติมันจะใส่เข่งแบกขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ต้องแบกแล้วนะครับตักขึ้นเทเลยนะครับ สะดวกสบายนะครับ ครับ พอเท ยืมนะครับ นี่ครับผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับนี่นะครับ ปากตักนะครับ ชุดปากตัก 2 in 1 นะครับอันนี้มาใส่งานเลยนะครับเฮ็ดเสร็จกันมาใส่งานเลยนะครับ สะดวกสบายนะครับลด แรงงานลด จำนวนคน นะครับจำนวนแรงงานนะครับ ประหยัดคนใส่คนหน่อยลงนะครับบ่เปลืองแฮงอีกนะครับพี่น้อง นะครับ ผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาเบิ่งนะครับ <laughs> มือใหม่นะครับยังบ่คล่องนะครับ ยังไงหลง control อยู่นะครับผม นะครับ อะไรก็ฝากติดตามชมนะครับ ทีมงานอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับพี่น้อง ไปนี่ได้แล้วไปเลย ได้นะครับ นี่นะครับตักมันนะครับ
จอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน จอดก่อนฟังหูเรื่องแล้วมั้ง ให้น้องตักใส่ให้หน่อย เดี๋ยวเราค่อยใส่ผาทดลอง
นี่
เดี๋ยวมันจะเกิดเหตุนะ
ไม่ต้องใส่พานก็ได้ ไปนี่
เออพี่หวานตักใส่หน่อยได้ไหมคะ
ตอนปล่อยต้องเล่นคันไหนวะเรา
นี่นะครับ ไป ค่อยๆไปนี่ตัวนั้นยกขึ้นยกลง ไป นี่นะครับ เอกพ่อ ดันตัวนู้นเอาตัวนู้นครับ ค่อยๆค่อยๆ เอาเลย โอเค นะครับ
งานอีก นะ ไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอา
<laughs> มือใหม่มือใหม่นะครับ <laughs> มือใหม่มือใหม่ครับ ยังไม่เข้ามือ
มือใหม่อยู่ มือใหม่อยู่ยังไม่
มือใหม่มือใหม่ อ้าวให้เบิ้งเรื่อยๆนะครับ นี่เขาก็ยกประมาณนี้ก็ได้ครับให้วิดรถนะครับเทนะครับ นี่นะครับ งามนะครับ นี่ อยู่นี่มันแห้งกันราคา8 บาทนะครับ มันตากแห้งนะครับ8 บาทนะครับ ครับเดี๋ยว เสร็จจากนี้ครับเดินทางกลับบ้านเตรียมตัวไปขึ้นของอีกนะครับ เป็นชุดปากตักเหมือนเดิมนะครับ ที่ไปส่งอยู่ที่อำเภอ อย่างน้อนี่ ปากช่อง วังน้ำเขียวครับวังน้ำเขียวบ่แม่นปากซองเด้อพี่น้อง อำเภอวังน้ำเขียวนะเป็นชุดปากตักนะครับ แต่เป็นรุ่นใหญ่นะครับจอห์นเดียนะครับรถจอห์นเดียนะครับผม ก็ฝากติดตามชมเบิ่งนะครับ ครับเริ่มคล่องแล้วนะครับ นี่ จื้มนี่นะครับ ง่ายๆนะครับ โอ้นะครับ เดี๋ยวก็คล่องนะครับเฮ็ดเรื่อยๆนะครับ มือใหม่ ธรรมดานะครับ ฝากติดตาม ทีมงานอู่ไพฑูรย์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม